อ่ะสวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วจ้า มาเลยนะ เกมเมอร์ ได้เวลา ลุยความฮา <laughs> มาขับรถเล่นกันนะคะ ในเกมเนาะ อี พี นี้ก็ สี่ร้อยเก้า ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็เดินทางไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้นะคะก็ สองช่องทางเหมือนเดิมนะคะ YouTube Channel แล้วก็ Twitch นะ วันนี้ไม่เห็นเลยเจ้าเหมียวเราเลิกงานมาไม่เห็นเลยวันนี้ หายไปไหนไม่รู้ คาดว่านะความน่าจะเป็นจะเป็นเหมือนเดิม หายออกไปจากบ้าน คืนหนึ่ง กลับมาเดี้ยง <laughs> ไปหาผู้สาว <laughs> ยันบอแมวก็คงจะมีอย่างนั้นนะเนาะคิดถึงสาว วันนี้ก็เลยไม่เห็นลูกชายเลย ลูกชายไปหาสาว เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ แล้วก็จะได้ไม่พลาด วิดีโอใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะ ที่อัปโหลดเนาะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวแชร์ แชร์ไปที่ Facebook ก่อน ใครพร้อมแล้วนะคะ ก็เข้าเข้าเข้าเกมรอเลย สวัสดีครับ น้องโกะ อะไรหรือโกะเอ้ย แชร์ไปทั้งเพจแล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ Snapdragon เป็นเรื่องที่อาไม่ถนัด <laughs> เป็นความชอบส่วนบุคคลนะเนาะ ไม่มีแสดงความคิดเห็นอะไรหรอกครับ สวัสดีครับ เจ้าบิ๊ก ใครพร้อมนะเตรียมตัวเข้าเกมเลย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ เดี๋ยวเรียกเข้านะ รู้แล้วว่าจองคิว <laughs> ครับ มีหลายคนนะเนี่ย เวลาเล่นกับเจ้บอกสนุกดี <laughs> หลายคนแล้ว แล้ววันนี้จะกินข้าวก่อนไหม <laughs>
จองคิวแล้วหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นน้องกิเอน้องอะไรอ่ะ น้องก้อง จะว่าน้องเก่งเลยเมื่อกี้นี่ น้องก้อง โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะเล่นไหม จะได้เรียกรายชื่อคนจองคิวไว้ จะได้เหลือที่ไว้ให้ แจ้งมา โอเคครับ
น้องก้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเอิญเดี๋ยวเอิญเหลืออีกหกนาที <laughs> รอเพื่อนรอเพื่อน ว่ามีใครจะมาไหม วันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้ามาร์คเติมเกมเนาะคิดว่าน่าจะเอาตัวละครผู้หญิงนั่นแหละที่เป็นสองคนนั่นยังไม่ได้ ไม่รู้หายไปวันหนึ่งได้หรือยังเจ้าตัวยังไม่เข้าเกมเลยนะ <laughs> เหลือสี่นาทีเนาะขออนุญาตแชร์ไอ้นี่ก่อน มา จะเรียกเข้าเกมแล้วเหลือสามนาที เรียกเจ้ากล้องครั้งที่สองหายไปใส่เนาะบอกไปทำอะไรเพลินๆ เอ้า หายไปใส่ อ๋อไม่หาย เรียกครั้งที่สามครับผมโกะแน่ย่ามเอิ่มบ่มาเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ย่ามเอิ่มคุณบ่มาเนาะเหลือสองนาที <laughs> คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ยังจมเลย วันตอนเรียกทำไมไม่มาสามสี่ครั้งแล้ว
สลับกันเข้า YouTube กับอันนี้เกม
อ๋อ
แอมโซแซด
จะได้เข้าแบบถูกจังหวะ
สวัสดีครับ เจ้าเป็นคนไทย หรือต่างชาติ <laughs> ก็มาทั้งไทยและเทศเลยเนี่ย ชื่อก็น่าจะเป็นตัวญี่ปุ่นปะเนี่ย ญี่ปุ่นผสมอังกฤษนะคะ แล้วก็มาลงท้ายด้วยสวัสดีครับ <laughs> เจ้าเป็นใคร ไทยเหรอครับ โอเคครับ อ่ะเหลือหนึ่งนาที มาใหม่ใช่ไหมแอมโซเซตโซแซดนี่ไปทำอะไรให้เขายิงหัว อ่ะหกโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดกล้องนะ แล้วเราจะลุยเกมกันค่ะ